น่ารักจริงๆครับพี่น้อง เป็นสาวหมวยครับ ตอนนี้เป็นสิงโตครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ ส่วนมากก็เป็นฝรั่งครับ ครับพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นฝรั่งครับ ถูกใจฝรั่งมากครับ สิงโตครับ โอ้โห ต่างคนต่างถ่ายรูปกันยกใหญ่ครับ ส่วนมากก็เป็นฝรั่งครับพี่น้อง สงสัยไม่เคยเห็นสิงโตเนาะ <laughs> นี่เป็นสาวหมวย เป็นสาวน้อยครับ นี่ เป็นสาวหมวยน้อยครับ <laughs> น่ารักจริงๆ เป็นสาวหมวยน้อย การนี้ก็ชุดไทยครับ หล่อหล่อ สงสัยฝรั่งไม่เคยเห็นเชิดสิงโตนะพี่น้องครับ ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับฝรั่งครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นตรุษจีนแต่เต็มไปด้วยฝรั่งครับ โอ้โห นี่ <laughs> เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งมาถ่ายรูปครับ <laughs> ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ โอ้โห thank you thank you นี่ครับพี่น้องก็เต็มไปด้วยฝรั่งนะครับ สงสัยไม่เคยเห็นสิงโตนะพี่น้องนี่ครับป้านี่ครับ ไม่ยอมไปไหนเลยครับนี่ครับ <laughs> โอ้โห วันนี้ฝรั่งเยอะจริงๆ ไม่ยอมไปไหนเลยครับ นี่คือตรุษจีนวัดโพธิ์นะครับ ต่อไปเพื่อนก็จะเปิดงานครับ แต่บนัสก็ไม่ขอรับปากนะครับว่าจะอยู่ได้ไหมนะครับ ช่วงเปิดงานนะครับ เปิดงานตรุษจีนวัดโพธิ์ครับ นี่ครับ สวยสวยแต่งชุดไทยอย่างงดงามเป็นสาวหมวยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เพราะว่าวันนี้ต้องรีบไปแถวไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชเนาะคลิปนี้ก็วันนี้ก็ไม่ขอรับปากนะครับว่าจะอยู่ได้ครับ วันนี้ก็จะมีการเชิดมังกร แล้วก็เชิดสิงโตครับ ด้านนี้เป็นมังกรทองครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็นมังกรทองครับ ฝรั่งทั้งนั้นครับ ถูกใจบ่าวฝรั่งมากครับ ด้านนี้กลายเป็นทางไปพระวิหารพระนอนครับ ด้านนี้ นี่ครับพี่น้องงามบอครับ โอเคเนาะได้มาแล้วก็ขอผ้าไปส้มแน่สักหน่อยด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงกว่าๆครับ บอมนัดไม่ขอรับปากนะครับว่า ช่วงบ่ายช่วงค่ำตรงนี้จะอยู่ได้ไหมนะครับ เพราะว่าต้องฟ้าวไปที่ ไชน่าทาวน์ครับ ไฮไลท์ของเราก็คือที่ไชน่าทาวน์นะครับ รอบบ่าย 3ก็เต็มไปด้วยฝรั่งเพิ่นก็มาหาถ่ายรูปครับ เราไปชมแป๊บเนาะที่ พระวิหารพระนอนครับ คลิปนี้ก็พูดใส่กล้องนะครับ คลิปนี้ก็พูดผ่านไมค์เลยนะครับ อ๋อ คลิปนี้ก็พูดใส่กล้องเลย พูดผ่านกล้องครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นฝรั่งครับ มาเที่ยวเมืองไทย รอบบ่าย 3นี้เต็มไปด้วยฝรั่งนะครับ ทุกคนครับ ฝรั่งเยอะมากครับ Welcome to Thailand นะครับ เซอร์เซอร์ไทยแลนด์ ประเทศไทยครับ โอ้โห วันนี้เยอะจริงๆ ป๊าด มาเที่ยวเมืองไทยในวันตรุษจีน นี่ครับพี่น้อง ด้านในกันหลายครับนี่ครับ ด้านนี้เป็น พระวิหารพระนอนพระพุทธไสยาสน์ครับ รอบบ่าย 3จะเป็นอย่างไรเอ่ยบ่าย 3คือบ่าย 4ครับ โอ้โหป้าตีโทพี่น้องเอ้ยนี่ครับ รอบนี้คนหลายเพิงครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ มีทั้งคนจีนมีทั้งฝรั่งครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ
ศรีอริยะเมตไตรก็คือจะเป็นพระพุทธรูปที่จะนั่งอยู่
อีกสักครู่ก็จะเปิดงานเนาะ
กลาง กลางประลัมพิธี
เปิดงานตรุษจีนวัดโพธิ์ครับนี่ครับ
กลางประลัมพิธี พระศรีอริยะเมตไตรก็คือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปที่เราก็เรียกกันว่าพระศรีอาน
ตอนนี้ พระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อก็เริ่มมาแล้วครับนี่เป็นสาวฝรั่งมาถ่ายรูปครับ
ครับพระศรีอาน ในภาษาเต็มๆเรียกว่าพระศรีอริยะเมตไตร
ด้านพุทธจะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ
แต่เราจะเรียกกันสั้นๆว่าพระศรีอาน
ทุกคนนะครับ แล้วก็มี ด้านนี้ก็เป็น เทพเซียนแบบจีนฮกลกซิว
พระศรีอาน จะ อุบัติขึ้นในโลกนี้หลังจากสิ้น
เฮงเฮงเฮง
พุทธศาสนาของ
เสริม สิริมงคลรับตรุษจีน 2568
พุทธโคดม ประมาณ 5,000 ปี
นะครับ มี
ก็คือต่อจากนี้
ลบฮกซิว
อีก 2,000 กว่าปี
เจ้าแม่กวนอิม
พระพุทธเจ้าชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอาน
โอ้โห เต็มไปด้วยฝรั่งครับพี่น้องนะครับ บางคนก็จะขึ้นไปที่
ก็จะอุบัติขึ้นในโลก เขาบอกว่านะตาม
วิหารพระนอนเนาะ
พุทธธรรม
ไปเบิ่งความงามของพระพุทธไสยาสน์ครับ แต่คลิปนี้แต่วันนี้ไม่ขออยู่ค่ำนะครับ ทุกคนเพราะว่าต้องฟ้าวไปครับ ต้องฟ้าวไปที่ไชน่าทาวน์ครับ คิดว่าตอนนี้เบาศูนย์น่าจะไปรอแล้วครับ ก็ต้องลงคลิปแข่งกับเบาศูนย์นะครับ ทุกคน วันนี้คือวันที่ 29 นะครับ วันนี้คือวันที่ 29 มกราคม 2568 นะครับ เป็นวันเที่ยวครับ เป็นวันตรุษจีน แต่คลิปนี้ก็ขอลงวันพรุ่งนี้เด้อ คลิปนี้ก็ขอลงวันพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ ด้านนี้ก็เป็นด้านนี้ก็คือพระมหาเจดีย์สี่ราชการก็มีอยู่4องค์นะครับ ทุกคนนี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ แต่คลิปนี้ก็ไม่ได้ถ่ายแบบ 4K นะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายแบบ Full HD นะครับ ภาพอาจจะไม่สวยเท่า 4K เด้อ นี่ครับ เป็นฝรั่ง รอบบ่าย 3นี้ฝรั่งเยอะมากครับ โอเคนะครับทุกคนต่อไปจะไปที่ทางออกเนาะแล้วก็จะได้ไปที่ไชน่าทาวน์ครับ เดี๋ยวจะไม่ทันบ่าวศูนย์บ่าวซาตีครับ ขอแซวน้องทรายครับ <laughs> โอ้โห สวยงามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม อันนี้ก็เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยด้วยนะครับ มีจารึกวัดโพธิ์ 1,440 ชิ้นครับ นี่ครับ สาวฝรั่งก็เริ่มมาครับ ลมแรงมากเนาะ สงสัยลมเข้ากล้องครับ ตรงหน้านี้ก็เป็นพระวิหารพระป่าเลไลนะครับ ด้านนี้เป็นพระวิหารพระป่าเลไลนะครับบ่าวฝรั่งมาหาถ่ายรูปครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับด้านนี้เป็นพระป่าเลไลนะครับ
心想不过还。
พระป่าเลไลสาธุสาธุโอเค เราเดินต่อครับไปที่ทางออกเนาะแล้วก็จะได้ไปที่เยาวราชนะครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าไปที่พระอุโบสถด้านนี้ เราออกมาด้านนี้กันดีกว่าครับ นี่เข้ามาแล้วก็เป็นบ่าวฝรั่งพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งเป็นหนุ่มตี๋เป็นสาวหมวยครับ ด้านนี้ก็เป็น พระวิหารครับ ด้านหน้าก็จะมี ซุ้มประตูแบบเมืองจีน เป็นซุ้มประตูมงคลเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าใครมาก็ขอเชิญเด้อ นี่ครับด้านนี้เป็นซุ้มประตูมงคลแบบจีนนะครับ ถ้าใครมาลอดก็จะมีโชคมีลาภนะครับ นี่ครับเป็นซุ้มประตูแบบเมืองจีน สาธุสาธุครับ นี่ ด้านในก็มีพระใหญ่ครับนี่ครับ เป็นพระประจำคนเกิดวันจันทร์นะครับ สาธุสาธุ เป็นพระประจำคนเกิดวันจันทร์ ด้านนี้ก็คือพระอุโบสถ ก็มีองค์พระประธานเป็นปางสมาธินะครับ ตอนนี้ก็มีบ่าวฝรั่งมีสาวฝรั่ง ขึ้นไปชมเนาะขึ้นไปขอพรครับ นี่ครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยสวยสวย งดงามในธรรมเสียจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นทางออกเป็นทางออกที่จะไปทาง MRT สนามชัย ออกไปแล้วด้านขวามือก็จะเป็นม่องนวดแผนโบราณนะครับทุกคนนวดแผนไทยเนาะ ออกมาแล้วครับทุกคนนะครับ ด้านขวามือเป็น ศาลานวดแผนไทยนะครับ นวดแผนโบราณครับ ด้านขวามือนะครับ ก็ขอเชิญ FC เด้อนี่เป็นสาวฝรั่งครับ ตรงหน้าเป็น ศาลานวดแผนไทยของวัดโพนะครับนี่ครับ นี่ด้านนี้เป็นซุ้มประตูที่สวยงามครับ ด้านนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ชอบมาถ่ายรูปนะครับ เป็นภาพเขียนที่งดงามครับทุกคนครับ โอ้โห สวยจริงๆ เป็นรูปปั้นครับ นี่ครับ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ พอดีกำลังจะไปที่เยาวราช เห็นเชิดสิงโต เห็นฝรั่งมามุงก็เลยได้ถ่ายคลิป เลยเปิดกล้องนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายเด้อ ถ้า FC เข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ 新年快乐 สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับ วันนี้คือวันที่ 29 มกราคม 2568 นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย